สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องเอ้ย สิตากฝนไปบ้าบายนี่ <laughs> อุตส่าห์มาอยู่เป็นหมู่ตากฝนไปบ้าบายนี่ กำลังว่าจะเข้าในเมืองพี่น้อง มา จะมาแห้งแค่นี้นะ โคตร ฮักก็มาฮอด ทางอัน ทางไง สิรอดหรือบ่รอด ไปบ่ได้เลย หาเสื้อผ้าเขาเจ้าเปียก เบิ่งสังเกตน้ำไหล รัวๆ ถนนใหญ่ อยู่ในสุขศาลา บ้านน้องเขียน โอ้ยว่าสิไปในเมือง โคตรแห้งเลยฝนน่ะนะ ยังใครมาหอดอัน มองเข้าเจ้ายุดนี่ มีหลังคา รถก็เกือบไปบ่ฮอดรถก็ดิ โคตรนั่นเลย โคตรโค มันสังเกตตกคราวเดียวน้ำไหลรัวๆ โอ้ สิเมื่อลัดป้ายแล้วนี่ หาลัดปูลัดป้าแล้วนี่ เธอน้ำไหล น้ำไหลไปทางไหนบ้าน โอ้แค่นี้นะ ไปภูเขาในเมือง สงสัยสิได้ซื้อเสื้อกันฝนอยู่พี่น้องเอ้ย เสื้อกันฝนจัก สองโต ให้พ่อเจ้ยกับเฮา ตกแห้งขนาดเลย ฝนตกหลัดทาง อันตรายพี่น้องเอ้ยขี่รถกัน สบายแต่เขาเจ้ามีรถใหญ่แหละ ป้าทุก ขุมต้นขวางโลก สังเกตหน้าพี่น้อง ไปเลย เฮานี่โชคมากับฝนนี่เนาะ เออ โชคมากับฝนคักๆโลก เบิ่งได้แบะมันขึ้นรถไถ มายามใดฝนตกยามนั้น โชคมากับฝน อยู่ปากซองนะฝนบ่ตกเขาเจ้าอะ อยู่น้องเคียนจะนำต้นตาด ไป ห่วยเลย ถ้าขี่ไปแล้วอันตรายได้รถใหญ่เขาอันนั้น
โอ้โห
รถใหญ่เขาอัน ไปบาทนี้ นี่มันไปได้แล้วบาทนี้ มาเลยเด้อ 5,325 บาท 150เนาะ
เขาหายไปบ่หาบ่
5 บาทเอาเป็นเงินเพิ่นให้เป็นเงินกีบ 3,000 กีบ
บ่
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี ให้เจะร่ำจะรวยให้หั่งให้มีค้าขายง่ายมือก็ให้ร่ำให้รวย อ้าว ให้จับเนี่ยพอมีแฮงว่าซะ เนี่ยเธอบ่ได้จับเงินมันเงียบไปเปื่อยเด้อเพิ่น
จะสามันเนาะ
ให้จับเงินเงียบไปเปื่อย
เรา
ไปหาสิเข้าตลาดเลยพี่น้องเอ้ย
โซ่ไม่เขามากับคน
ไปหาซื้อแนวไปเฮ็ดห่อข้าวก็เพราะว่าโอ้มานี่ก็มากับฝนขนาดเนาะ
มีกับสายฝน
ไป มาเบิ่งว่าสิได้หยังแหน่มื้อนี้ ค่าขี่รถ ไปมาชั่วโมงหนึ่ง บ่แม่นอะไรชั่วโมงหนึ่งขาไปน่ะชั่วโมงหนึ่งขามาชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเอ้ยสภาพทาง อุ้ย พูด ไปเบิ่งเฮาน่ะถือเกิบพวกนี้ถือเกิบอันนี้ไป รถจนอาดอาดเบิด รถจีนเนาะ หมุนหมดเลย อันนี้เฮาสิไว้ใส่ห่อข้าว หมักใหม่เฮาซื้อเป็นหยกอันนี้เลยมันจังบ่ยากอ้อยเฮาก็มี หมากไม้หมากตอก เห็ด ใส่ห่อข้าว สิเข้าตู้เย็นไว้นี่ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มื้ออื่นเฮ็ดห่อข้าวนี่ พอดีพี่น้องเอ้ย มันมีครบเลย หมากไม้ หมากอิหยัง มีเบิด
มื้อนั้น
เฮาได้หมากส้มมาให้เพิ่น ได้หยังแน่ อากุ้ย อันนี้ขนม ขนมมาใส่บาตร ตัวนี้ขนม ขนมไว้ใส่บาตร
มือบายเอามาคือเพิ่น
เด้ กะหล่ำ มัน ลำไย ส้ม ซื้ออย่างละนิดละหน่อยพี่น้องเอ้ย หมากพร้าวสองหน่วย แกะดูเลย อันนี้ขนมเจ๊ก น้ำตาลนะ แม่ต้าสั่งโลหนึ่ง ห้องพุ่น บ่ได้กินนมเบิดมื้อ แม่มีแต่ไป
ไอ้ยังกิน
อันนี้ขนม แล้วก็น้ำมันขวดหนึ่ง แล้วก็ขนมเจ๊กพี่น้องเอ้ย ซื้อมา อันนี้ห้องเจ๊เพิ่น เจ๊หน้าขาว แม่บ่าวลุง มาซื้อหมากเล่นกับผักเสริม แล้วก็หมากกะบก เครื่องเฮาก็มีเท่านี้แหละ หมากกะบก โอ้ย คือมืดแท้ หมากเข่ง เอ้า
ออกมา
ข้าวเหมา ซื้อ 10,000 อันนี้ 5,000 หมากบก ข้าวเหมา อันนี้ใส่ถ้วนละถุง
น้ำมัน น้ำมัน
เข้าตู้เย็น ซื้อผักหอมพี่น้อง มัดละ 5,000 ผู้ใดเด้อ อันนี้เด้อ
น้ำมัน น้ำมัน
นี่ มัดละ 5,000 โพด นี่ อันนี้ของแม่ตา นี่แหละ ถั่วดิน มีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย หากได้ มีแต่แนวพลางๆ อ่ะ เข้าตู้เย็นละ มีเท่านี้แหละ เครื่องของครับ ลุยไปนะ มะพร้าวคือว่าสองหน่วยบ่เฮ้ย นี่ ของของเฮานะ โอ้ย มากินนะพวก เพิ่นบ่ทันได้กินข้าวได้ โย หมูหล่ากินหยังลูก กินหยัง เฮ้ย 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 ไม่หิวแท้ ฮะ ไม่หิวแท้ลูก เอ้า กินบ่ได้ อื้อ อ้ายไปไส บ่ได้ไปเบิ่งควายบ่ บืนขี้ต้มมาเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ขาไปชั่วโมงหนึ่ง ขามาชั่วโมงหนึ่ง ขาไปนะ ไปอันใครเนี่ย แต่ได้มองหลบ มองหลบฝน นี่เบิด 400,000 500,000 ผู้เฮ้ย ของมันเยอะมันย่อยนี่ก็ดิ เพราะว่าหยังเพราะว่าราคามันแพงพี่น้องเฮากะบ่อันนั้นเฮาได้ดอก เฮาก็เข้าใจคนที่ขาย มื้ออื้อเฮาบ่ซื้อมื้ออื้อเฮามี เฮาก็ซื้อแนวแบบ อันนั้น ใช้จับ ป้าด
อย่ายกข้ากำลังหิว
พี่น้องเฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีให้เจ้าหล่ำเจ้ารวย
อ๋อตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะขายง่ายมือก็ให้
เอาตัวนี้
มีแต่ลูกค้าเข้ามาเต็ม
ตัวนี้
ให้เจ้าห่างเจ้ามี ท่านมามื้อนี้เอามาให้น้อง150เหรียญก็ขอให้กลับคืนไปหา ผู้ใหญ่ใจดีร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ให้เจ้าเฮงเฮงรวยๆ นอนรับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสนเงินล้านก็จะจากโรคภัยไข้เจ็บสาธุไป ทุยาลูก ทุยา
ตัวนี้
ทุยาโอ้ยฝนหิวแห้งคุณ โอ้ย บ่ได้กินนมหมดมื้อ